โอ้โห ปะการังไม่ได้สีขาวโดยธรรมชาติ แต่มันเกิดการฟอกขาวครับ ดำน้ำลงไปปุ๊บเจอภาพแบบนี้เลยครับ ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาดำน้ำไปสำรวจ แล้วก็ติดตามสถานการณ์ปะการังฟอกขาว และสำรวจขยะทะเลบริเวณเกาะรอกและเกาะห้า ตำบลเกาะลันตาใหญ่ อำเภอเกาะลันตา แหล่งท่องเที่ยวและดำน้ำที่สำคัญในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับ บริเวณเกาะรอกที่ระดับความลึกประมาณ หนึ่งถึงห้า เมตร ไปเจอปะการังฟอกขาวในพื้นที่ร้อยละ สิบถึงสิบห้า เลยนะครับ ปะการังโขดเนี่ยเป็นปะการังที่ฟอกขาวมากที่สุดนะครับ แล้วก็ยังพบสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย อย่างเช่นหอยมือเสือดอกไม้ทะเลเป็นต้นได้รับผลกระทบเหมือนกัน ส่วนที่บริเวณเกาะห้าระดับความลึกประมาณ หนึ่งถึงห้า เมตร พบปะการังฟอกขาวในพื้นที่ร้อยละห้า ปะการังโขดเป็นปะการังที่ฟอกขาวมากที่สุดนะครับ ทั้งสองจุดวัดอุณหภูมิของน้ำ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
โอ้โฮ
นี่ขนาดอยู่ใต้น้ำ ห้า เมตรนะ
ครับ
สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเลยครับ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่บอกว่า ส่วนบริเวณน้ำลึกเนี่ยคือก็ดำลงไปสำรวจเหมือนกัน แต่ว่าพบการฟอกขาวเพียงบางส่วนเท่านั้น ภาพรวมยังคงมีความสมบูรณ์ แต่ว่าทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจะยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ปะการังฟอกขาวต่อไป